เตรียมขาดตลาด เจนนี่ BLACKPINK โพสต์ไอจีเหมายาดมไทยยกแผง เตรียมรับกระแส fever run วงการไปทั่วโลก เจนนี่ BLACKPINK โพสต์รูปยาดมไทยหลากสีสันยกแผง คนแห่ถามพิกัดรัวๆแฟนคลับแห่แชร์งานนี้ขายดี ขึ้นชื่อว่าเป็นสาวผู้ทรงอิทธิพล ตัวแม่พลังซอฟต์พาวเวอร์อยู่แล้ว สำหรับนักร้องซูเปอร์สตาร์ เจนนี่ เจนนี่ สมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวง BLACKPINK BLACKPINK หรือที่ชาวบลิงหลายคนเรียกกันติดปากว่า ยายเกี๊ยว ล่าสุดเธอได้มีโพสต์ถึงแฟนๆชาวไทยหลังปิดฉากคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink Bangkok Encore ณ ราชมังผ่านอินสตาแกรม เจนนี่เอรูบี้ยาน ที่มียอดติดตามกว่า เจ็ดสิบเก้า ล้านคน ได้กลับมากรุงเทพในรอบ สี่ เดือนเพื่อคอนเสิร์ต Encore ขอบคุณบลิงไทยทุกคนสำหรับความรัก และแรงสนับสนุนพวกเราตั้งแต่วันแรก พวกเรารู้สึกว่าที่นี่เป็นบ้านของพวกเราเสมอทุกครั้งที่ได้กลับมา รักนะคะฉันรักเธอ ปอลอรูปน่ารักรักอาจมีไม่เยอะ เพราะเหงื่อออกเยอะมากเลยจากอากาศที่ร้อนมาก แต่ก็ยังพอมีรูปเซลฟี่อยู่บ้างก็เลยเอามาฝากกันค่ะ แต่ที่ทำแฟนๆไทยปลื้มปริ่มเพราะในโพสต์นี้เธอพิมพ์คำว่า ฉันรักเธอ เป็นภาษาไทยอย่างถูกต้องชัดเจน ไม่เพียงแค่นั้นยังโพสต์ภาพไอเทมสินค้าไทยอย่าง ยาดมโป๊ยเซียน หลากสีที่เธอยกแพ็คกลับบ้าน พร้อมขนมขบเคี้ยวชื่อดังเวอร์ชั่น BLACKPINK อีกด้วย งานนี้หลังจากที่เจนนี่แชร์ภาพออกไปส่งผลทำให้มีชาวบลิงเข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลาม ไม่พลาดแห่เอ็นดูกันยกใหญ่และอดใจไม่ไหวออกไปซื้อตามและยังไม่วายแซวว่ายาดมไทย ที่หายากแสนยากอยู่แล้วมีแววได้ขาดตลาดขายดีอย่างแน่นอน แบบนี้จะไม่ให้แฟนๆทั้งรักทั้งหลง ยายเกี๊ยว คนนี้ยังไงไหว